โอ้วันนี้เกม Minecraft เหมือนเคย วันนี้เราจะมาทำฟาร์ม เอ่ออาหารของเราต่อก็คือพวกมันฝรั่งพวกอะไรพวกนี้ผมจะเอาอะไรให้ดูผมจะเอาอะไรให้ดูนะ เดี๋ยวผมเอาให้ดูถ้าเสียงอ่าอะไรเข้าประการใดขออภัยด้วยนะครับ ผมเกิดผมปิดผมเปิดพิกัดยังโอเคเปิดแล้ว พอมเดดำเทอมเดดำนี่เลยท่านผู้ชม มีฟาร์มวัวที่ผมแยกออกมา ก็คือผมไม่ได้จับวัวแล้ว
Yeah.
โอ้
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
แกวอนตายแล้วจริงๆนะ อย่ามาอยู่ใน ไปไปไปเลย ไอ้เจ้าพวกนี้นี่เฮ้ อย่ามาอยู่ในฟาร์มเข้าใจไหม อุ้ย แกกล้ากันเหรอ แกกล้ากันเหรอ แกกล้ากันนั่นเหรอ แก
ฟังประตู
แกกล้าเหรอเออ ไอ้แกน่ะมันไร้ประโยชน์ เออฉันจะตีแก ถุยน้ำลายมาสิ เออ ฉันสามารถถุยใส่แกได้ แกถุยมาฉันก็ถุยใส่แก มาสิ
นั่น
กลัวเหรอกลัวเหรอเฮ้อได้หนังฟรีด้วยท่านผู้ชมว้าว ดีจุง ผมได้ทำการผมได้ทำการแยกวัวออกมา แล้วก็ได้ทำการ นี่เลย นี่ทำการฟาร์ม ทำฟาร์มข้าวเสียงประกันในถ้าเขียนเข้าประกันในขออภัยด้วยหมามันเห่าอีกแล้วแต่มันก็คือผมตอนเนี้ยผมไม่ได้อยู่ที่บ้านนะ ผมอยู่อีกบ้านหนึ่งของผมก็ คือมันมันไม่ใช่บ้านหรอกมันเรียกว่าคอกไก่ดีกว่า เออ มันคอกไก่นะผมเรียกว่าอย่างนี้แหละ เพราะว่า ผมก็ชอบมานะ อากาศมันดีก็เลยมาถ่ายคลิปที่นี่เลยนะ โอเค
โอ้ไม่เชื่อ
คือบอกเลยว่าตอนนี้มีมงมีหมูเพียบ เออ ตอนนี้เราจะมาทำฟาร์มไหมนั่น ฟาร์ม เราจะทำตรงไหนดีอะตรงไหนดีเออตรงไหนดีเออตรงนี้มีแอ่งน้ำนะ เราจะไม่ไปยุ่งกับมัน เราลองนับมาสี่นะ เราเราเราก็หนึ่ง หนึ่งสอง สามสี่ แล้วก็ขุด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  ทำฟาร์มมันฝรั่งนะ ไม่รู้ว่าจะทำไปทำไม เพราะว่าผมก็ไม่ได้กินมันฝรั่งเนาะ ส่วนมากผมก็กินเนื้อที่ผมเตรียมไว้ตั้งแต่ตอน part แรกๆนั่นแหละ สองสาม มามาตอนเนี้ย ดินที่บ้านผมมันเยอะมากเลย โคตรเยอะอะเออ เยอะมาก เยอะสัสๆอะเออ ขออภัยที่พูดคำหยาบ จุ๊บจุ๊บเรามา
โอ้ตีกันตีกันตีกัน
<laughs> ต่อดินกันไปก่อน ไม่ต้องถามนะว่าทำไม part ยังพูดช้าๆ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน คือผมก็ไม่เข้าใจตัวผมว่าทำไมผมต้องพูดแบบ slow life พูดแบบช้าๆ เออเราเราลองพูดเร็วๆกันสัก part ไหมก็คือ part นี้เออแต่ไม่รู้ทำไมนะว่าอะไรมันพูดเร็วๆๆทุยเออ พูดดีๆอ่ะเห็นยูทูบเบอร์แบบเห็นยูทูบเบอร์คนอื่นเขาพูดเร็วไงเออเราก็น่าเราก็ผมอยากอยากหัดพูดเร็วบ้างอ่ะฮะอ่ะฮะอ่ะฮะ
ฮะ
ตึ๊บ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 
ฮะ
ตึ๊บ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 
ไม่
อ่าโอ้ยเสียงหมาเห่า เราทุบตรงนี้ทิ้งไปตึ๊ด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 เออตึ๊บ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 
วันนี้ผมแพ้มาด้วย ก็ก็เลยผม
เรามาทำมันฝรั่ง มาวันฝรั่งเรามีประมาณ
เออมาทำ
มันเยอะอยู่
พี่แป้งเนี่ยพี่แป้งอ่ะ
ตึ๊ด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 
มัน นี่เราจะ
อ่ะตึ๊บมาเรามีฟาร์มเนียฟาร์มอะไรอีกอะบีดอ๋อนึกว่าแกะออกมาปะโถปะถังอ่ะเรายังอันนั้นไม่ครบอ่าตุ๊บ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 อ่าฮะอ่าอ่าฮะเดี๋ยวเราค่อยไปนอนนะจุ๊บอืมห้าจึ๊บเราวางตรงนี้ไปก่อน ไปนอนกันดีกว่านะ เอ่อนอนยาบะโถเกือบไปแล้วถามว่าทำไมเตียงผมมาอยู่ตรงนี้ คือมันไม่ใช่เตียงที่ผมหรอกนะฮะมันคือเตียง มันไม่ใช่เตียงที่บ้านหอคอยของผม มันคือเตียง มันคือเตียงที่ผมคราฟใหม่เออเพราะว่าผมขี้เกียจเดินไปเดินมาระหว่างบ้านนะครับนะ อืม เฮ้ย กองโจรอ้าวแกมาทำไม แกมาทำไม แกมาทำไมแป๊บหนึ่งผมลืมว่าผมต้องมาเลย เตรียมนมไว้ ลืมเตรียมนมมาโตเอ้ย อย่า อย่าไอกองโจรงู อย่าเซ่อ้าวตายเฉย เออไปเตรียมนมก่อน นม ขอนมหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวมันมันจะปล่อยสถานะอะไรไม่รู้ให้เรา How How จัดการไอหัวหน้ามันก่อน มาเลยหัวหน้า หัวหน้า มาดิโอ้ยกินนม กินนม กินนมเข้าไปว้ายไอ้โง่ ไอ้โง่เอ้ย ไอ้โง่ว้ายมันตายแล้ว เฮ้ย มันยังมีอีกตัวหนึ่งเหรอ
ได้
ยังมีอีกตัวหนึ่งก็มา โอ้ยมีเยอะเลยอะ นึกว่ามันจะมาแค่ตัวสองตัวมาเยอะเลย ว้าวว้าวว้าว เฮ้ยอะไรอยู่ดีๆมาทำร้ายกัน อยู่ดีๆทำร้ายกันได้ไหมอ๋อไม่ได้ อ๋อนี่ไม่ใช่ อ่า เราขุดตรงนี้ไปไม่ได้จะกินมันฝรั่ง สวัสดี สวัสดี นายมีอะไรช่วยไหม บาย โอ๊ย สวัสดี บัดดีแล้วธงแบนเนอร์เราได้ไหม เออธงแบนเนอร์ แบนเนอร์ของกองโจร มีไหมไม่เออแบนเนอร์อ๋อมาแล้วว้าวแบนเนอร์ของกองโจรเราได้ฆ่ากองโจรไว้แล้ว ผมจะปักไว้ตรง ปักไว้ตรง
วันนี้พวกเราจะมาเล่นเล่นที่เจ็ดแปด
จึ๊บเดี๋ยวเราไปตั้งไว้ที่บ้านเราแล้วกันนะครับนะ เพราะว่านี่มันคือแบนเนอร์ประวัติศาสตร์ที่เราสามารถฆ่าเออเจ้าตัวนี้ได้นะไม่รู้ว่า แบนเนอร์ประวัติศาสตร์แล้วมันมาทำไมเออแล้วมี เอ็น พี ซี ไว้ใกล้เหรอ เหรอเว้ยไม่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 ฉันจะไม่ตั้งตรงนี้ มันไม่สวยเข้าใจไหม เราใช้อะไรทุบปะ เราใช้อะไรทุบอ๋อใช้มือทุบได้ใช่ไหม โอเคเรามามามาขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป มันจะตายแล้วเดี๋ยวกินอาหารก่อนเอานี่มา เอานี่มา เราจะปักไว้ตรง นี้อ่าไม่ต้องถามนะว่าทำไมผมเอารั้วมาตั้งไว้คือรั้วมันเหลือเลยเออมาตั้งไว้นะอืมขี้เกียจเอาไปทำอย่างอื่นละ เลยมันตั้งไว้สวยๆแล้วเราไปทำฟาร์มกันต่อ แหมจะพวกโจรนะนี่มาทำไมก็ไม่รู้ เออ ตอนนี้เรามีอยู่อ้าเพิ่งอัดคลิปไปได้แปดนาทีได้อยู่ คือถ้าใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆก่อนนะครับนะก็คือแบบ ต้องถามหรอกนะว่าทำไมผมถึงชอบดูไอ้ที่เวลาอัดคลิปว่าอัดคลิปได้กี่นาทีอะไร แล้วนะเพราะว่ากลัวว่าถ้าอัดคลิปเลยไปมากกว่า เลยไม่ไปมากกว่าเออยี่สิบสามนาทีมันจะ คือแอปอัดคลิปผมมันจะเออเออหน่อยนะเออไม่รู้ทำไมมัน คือแอปอัดคลิปผมมันจะเอออะ ตุ๊บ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  ก็ไม่เข้าใจแอปอัดคลิปผมเหมือนกัน ตุ๊บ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 เว้ยเกือบหล่นน้ำไปแล้วเกือบหล่นน้ำไปแล้วไม่ล่ะกู จึ๊บอืม ตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บ ตึ๊บ วางไป จึ๊บ อ่ะ potato I am a potato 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 I am a potato ข้าวเราเริ่มโตแล้ว potato potato
ได้ไม้
จำได้ว่าเอาอันนี้มาใช่ไหมอ้าวเอามา
ได้ไม้สี่อัน
เราวางจากจุดนี้ใช่ไหม เราวางจุดนู้นแล้วก็เรามาวางจุดนี้ อีกหน่อยหนึ่งจิ๊บอ้าวผมขโมยมาสามอันก็ ก็ได้อยู่มั้งเออขโมยมาแค่สามอัน ไม่รู้ที่จริงอ่ะผมผมขโมยมาแค่อันเดียวน่าจะพอแล้ว อ๋อเดี๋ยวนี้เอาไปทำเป็นอัตโนมัติที่ ตรงบริเวณ เครื่องทำอัตโนมัติใช่ไหม เดี๋ยวเราเออตอนนี้เรายังไม่มีแบบพวกเครื่องเตาเผาอัตโนมงอัตโนมัติ ยังไม่มีพวกอะไรอัตโนมัติเลยเนาะเออต้องมาทำมือเดียว เรามีเหล็กเยอะนี่ใช่ไหม เดี๋ยวตอนนี้เราก็แบบคือ part สอง part สาม part เนี้ยเราไม่ค่อยได้ลงเหมืองกันเลยนะก็คือ เออเอ้ยเดี๋ยวหัวใจผมน้อยนะเดี๋ยวกินเนื้อเพื่อเพิ่มเลือดเดี๋ยวตาย ไอแอมล่ะเดี๋ยวฉันตาย
ที่ดิน
จึ๊บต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 ึ๊บขึ้นไปขึ้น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 
แล้วอะเราหนี ตรงนี้ใช่ไหม
แพะ แพะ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 อ่ะ
แล้วก็
เออเดี๋ยวเราจะเอาเลอะ ผมจะเอาอะไรอ่ะ
อย่างหนึ่งที่บอกส่ง
อ๋อจะเอาเอาเหล็กใช่ไหมเออคือผมเป็นคนที่เครียดเริมเข้าใจมา
ไปไม่ถึงว่า
เออเดี๋ยวผมขอทำ end rod หน่อยแล้วกัน เพื่อที่จะเอาไปทำเป็นเจ้าสายล่อฟ้าในจุดสิบเจ็ดนะ end rod เอาเหล็กออกมาเอา end rod ออกมา เอา end rod ตั้งไว้เดี๋ยวผมตั้งไว้ข้างบนนะมันจะได้ไม่ต้องมาผ่ากองผม เอาไปผ่ากองผมอะไรเนี่ย เดี๋ยวค่อยไปยุ่งอย่าไปยุ่งกับมันอย่าไปยุ่งกับมัน เออเราผมจะทำอะไรนะ end rod ใช่ไหม end rod end rod มาหนึ่งอันนี้เอามาสองอันเดี๋ยวไปแปะที่เล้าหมูด้วยเล้าหมูเราเอามาสามอันเลย เอาสามอัน เดี๋ยวเดี๋ยวไปแปะ เอา end rod มา ตรงกอตรงกลางไม่ใช่ตรงกร เอามาตรงนี้ใช่ไหม อ่าเราลงไปด้านล่างกันเลย ในเมื่อเรามีทางลงฉุกเฉินเราก็ลง ไปทางลงฉุกเฉินของเราไปหัวบุ๋ม ทางลงฉุกเฉินนี่แบบมันก็ไม่ค่อยฉุกเฉินหรอกไม่ไม่ ไอแอมมาทางลงฉุกเฉินไม่ใช่อันนี้ อ๋อ อ๋อทำไมเวลาเอฟเฟกต์ผมขุดมันมันทำไมมันเป็นแดงๆอ่ะ อ๋อเนี่ยทำไมเอฟเฟกต์ผมขุดทำไมมันเป็นแดงๆอ่ะ ไอแอมอะงง อ่าเราไปแปะที่ ของเราหมูของเรา จะเอาเอ็นล้อมาทำไมเยอะแยะเนาะเอ้ยไม่ใช่แปะตรงนี้จีประตูเอ้ยอ่ะแปะก็แปะไปนะ แปะตรงนี้ก็แปะไป มีสายล่อฟ้าสามารถเดินทางไปได้สามสักมาสามสองบล็อกนะ แล้วก็แปะตรงบริเวณนี้ บริเวณนี้เอ้ยขึ้นขนแกะไปสิเออ แปะไปโอเค เออเราสร้างอะไรกันได้หมดแล้วอะเราแทบจะไม่มีอะไรทำกันเลยเนาะ เราพกขวานมาไหม พกขวานไหมโอเคพกขวานมา พกผมพกขวานมา โฆษณาอะไรเนี่ยโอ้ย ตาบอดจริงๆเลยเอาขวานมาสิอะโจ ขวานมา ตัดไม้เอาไปทำเป็นกล่องทำ ตัดไม้เยอะๆเลยเนาะ เออตัดมาตัดมา
ฮัลโหล
อาสิปะโถ
ฮัลโหล
อ่าเรามาตัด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  ตัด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 
ฮัลโหล
ตรงไม้ตรงนี้
ฮัลโหล
มีอะไรไหมตรง
ฮัลโหล
อ่ะมามา ผมได้พบท็อตนะปะ
ฮัลโหลฮัลโหล
ผมได้พบท็อตมาโอเค
ฮัลโหลฮัลโหล
เดี๋ยวผมปักท็อตไป ปักสิอ่ะปักแล้ววะ มันบักบักหน่อยนะตัวเกม มันมันยังไม่หนึ่งจุดสิบเจ็ดจุดหนึ่งไงเอออาจจะบักบักหน่อยก็มันคือหนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ นะครับอืม ถ้ามีอะไรบักบักก็ขออภัยกันด้วยแล้วกัน อ่าฮะ เราวางวางวางแล้วก็วาง วาง วาง เอ่อวางลงแถวๆนี้ วางให้มันทั่วๆนะเออ อืม monster จะได้ไม่เกิด วางทั่วๆอ่ะสักประมาณท็อตเราหมดอะเออ ท็อตเราหมดเมื่อไหร่ก็หยุดวางเมื่อนั้นแหละ อ่าอ่าอ่า อ่าฮะ เออวางไว้มันบักบักหน่อยนะ เวลาสร้างของอะไรเยอะๆมันก็จะชอบบักอย่างเงี้ย ปักทอดเพื่อไม่ให้ตัวอะไรเกิด
เราจะขึ้นหินกัน
เออจึ๊บ
ตอนนี้
เออจึ๊บ อ่าฮะ
ตกไป
อ่าฮะ ไม่น่าจะมีตัวอะไรเกิดแล้วมั้งเนี่ยเราปักเยอะซะ
วันนี้ผมก็จะมายึดก้อนหิน
ขนาดนี้
ที่นี่
เราปักเยอะซะขนาดนี้อ่ะเดี๋ยวเราปักตรงทางเดินกันมั้ง
คน
ปักตรงทางเดินตรงนี้บ้าง ตรงโป่งตรงป่าทำไปเยอะเยอะปัก เข้าไปโอเคหมดแล้ว หมดเรียบร้อย อ่าหมดเรียบร้อยแล้ว โอเค เดี๋ยวกลับไปคลิปเลยนะเพราะเราไม่ค่อยมีอะไรแล้ววันนี้ อะไรเนี่ยออกไปทำให้ทำให้ตัวเกมของฉันบั๊ก เฮ้ย เฮ้ย โอ้ ท่านผู้ชม ผมทำอะไรไม่ได้เลยกับตัวเกมนี้ โอ้โบ แต่ภาพมันยังขยับอยู่นี่ โอ้ โอเคขยับได้แล้ว อาจจะบักๆหน่อยนะอ่า เดี๋ยวกราบปิดคลิปเลย ก่อนที่จะกราบปิดคลิปนอน นอน นอน นอนก่อนเลย I am a นอน I am a flutter อะไรเนี่ย เออ เดี๋ยวเราไปกับตรงฟาร์มวัวกับตรงฟาร์มข้าวนะ เราแปลี่ยนมุมมองก่อน เปลี่ยนมุมมองเป็นมุมมองนี้อ่า เป็นมุมมองบุคคลที่สามไม่รู้ใช่หรือเปล่า ก็เอาละครับผมว่าแบบนี้คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะ เพราะว่าคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะแบบนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ